สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะและหนังในวันนี้นะคะ ที่พี่นุ้ยจะมาคุยถึงก็คือเรื่อง Goodboy ค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของหมาที่เห็นผีพูดถึงสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ แต่ผ่านมุมมองของสุนัขนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือชื่อว่าแอนดี้นะคะในเรื่องนี้นะ คือเรื่องนี้เป็นหนังที่แบบความยาว 74 นาทีเท่านั้นเองนะคะทุกคนคือมันเป็นหนังที่สั้นมากและจริงๆแล้วเนื้อเรื่องของมันนะคะสรุปได้ภายในแค่แบบนาที2นาทีเท่านั้นเองนะ ก็คือหนังเรื่องนี้นะคะ Goodboy เนี่ย Good Boy เนี่ยมันเป็นคำที่ไว้ใช้ชมหมาค่ะ เวลาแบบหมาทำอะไรได้ก็แบบ Good boy เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ชื่อเรื่องมันต้องการจะสื่อออกมานะคะ และเป็นหนังที่ว่าด้วยอันนี้แบบมีสปอยเลยนะ นั่นก็คือ terminally ill patient นะคะ ก็คือคนป่วยที่แบบอยู่ในระยะสุดท้ายที่แบบใกล้จะตายแล้วอะค่ะ ทีนี้เขาก็เลี้ยงหมาเนาะ แล้วหมาเนี่ยก็มีการแบบเห็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ หนังเนี่ยมันก็เฉลยออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่หมาเห็นน่ะก็คือเป็นมัจจุราชที่กำลังจะมาเอาชีวิตของเจ้านายของหมาตัวนี้ไปนั่นเอง คือหมาก็พยายามช่วยเจ้านายไว้สุดชีวิตก็คือพยายามดึงรั้งไว้ แต่สุดท้ายนั่นแหละค่ะเมื่อคนเราเนี่ยมันถึงเวลาที่จะตายนะคะ ไม่ว่าจะอะไรไม่ว่าจะรักกันมากแค่ไหนมันก็รั้งไว้ไม่ได้นะคะ และเจ้านายก็ต้องไปและหมาก็ยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป คือหนังเรื่องนี้ 74 นาทีค่ะ แต่ว่ามันก็มีแค่นี้เลยจริงๆนะคะทุกคนก็บางคนก็แน่นอนว่าอาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้ เพราะว่าการดำเนินเรื่องอะค่ะ มันไม่มีอะไรเลยค่ะ แล้วมันก็สรุปได้แบบง่ายๆเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะดูไปให้ดีเนี่ย หนังเรื่องนี้จุดไคลแม็กซ์ของมันก็คือช่วงสุดท้ายอะค่ะ ที่มันจะสะท้อนสัจธรรมและมุมมองเกี่ยวกับชีวิตนะคะ ก็พี่นุ้ยก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคำศัพท์วันนี้ค่ะ terminally ill patient ก็คือผู้ป่วยในระยะสุดท้ายนะคะ เทคนิคการจำศัพท์ค่ะ ก็คือคำว่า terminal นะคะ ให้นึกถึงเวลาที่เราขึ้นรถไฟฟ้าและแบบสถานีปลายทางแบบนี้ค่ะ มันก็คือใกล้จะถึงจุดสุดท้ายแล้วนั่นเองนะคะสำหรับ terminally ill patient ผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะ และพี่นุ้ยไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้เนาะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อังกฤษติดหนังพบกันใหม่กับพี่นุ้ยที่ nuienglish NUI English ค่ะ สวัสดีค่ะ